โอเคครับผมก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับนะทั้งผู้ติดตามเก่าแล้วก็ผู้ติดตามใหม่ด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามนะก็ฝากกดกันด้วยนะครับโอเคผมอยากจะมาอธิบายหน่อยนะครับว่า ไอ ดี ที่ผมจะรีวิวต่อไปนี้เนี่ยมันเป็น ไอ ดี Level หนึ่งก็คือว่าเพิ่งสมัครมาใหม่นะครับนะก็ไม่อยากให้เพื่อนๆมาดูว่าผมจูเก่งหรือว่าอะไรนะแค่อยากจะมารีวิวสกินเฉยๆนะเอ้ยคลิปนี้แม่งพี่จูโหดพี่จูเก่งไม่ใช่นะครับก็คือว่าจะมีแบบเป็นผู้เล่นใหม่เคยเขาเป็นผู้เล่นใหม่ส่วนฮันก็เป็นผู้เล่นใหม่ก็ในคลิปนี้ผมก็จะเซ็นเซอร์ชื่อไว้ทุกคนเลยนะครับแล้วก็หลังเกมเนี่ยผมก็จะไม่เปิดชื่อของฮันเตอร์ด้วยนะครับนะก็บอกเลยนะว่าเป็น ไอ ดี Level หนึ่งนะครับนะก็ไม่ได้มีเจตนาจะมาแบบทำให้ใครอับอายหรือว่ามาดูแบบว่าเอ้ยทำไมเขาเล่นแบบนี้ยังไงกันนะต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับใครที่แบบได้มาอยู่ในคลิปในคลิปนี้นะต้องขอโทษด้วยจริงๆโอเคก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับนะก็วันนี้อยู่กับผมเช่นเคย Moe Day นะโอเคครับผมจากที่ดูปกคลิปกันไปแล้วนะครับเราวันนี้เรามาอยู่ในส่วนของตัวละครนักปรุงน้ำหอมมันเองที่เพื่อนๆหลายคนชอบนะวันนี้จะมารีวิวสกินระบำกลางน้ำแข็งนั่นเองนะโอ้โหเป็นสกินที่แบบเอาจริงนะแบบดูสวยมากครับผมนะโดยส่วนตัวผมชอบมากเลยนะชุดนางเนี่ยแบบสีขาวตัดแบบโทนสีชมพูหน่อยมั้ง <laughs> อืมโอ้มีการส่งจูบด้วยอืมถือว่าโดยรวมแล้วน่ารักมากเลยนะเป็นสกินที่น่ารักมากนะครับนะสกินนี้เนี่ยสามารถใช้บัตรม่วงแลกมาเล่นได้นะครับแต่ว่าต้องรอให้จบซีซั่นก่อนนะครับถ้าหมดรีซีซั่นนี้ไปนะครับก็คือซีซั่นที่สิบเจ็ดนะมั้งนะเออซีซั่นนี้จบไปปุ๊บมันก็จะมาอยู่ในกาชาล็อกแล้วก็สามารถใช้เอ่อบัตรม่วงแลกมาเล่นได้ด้วยเหมือนกันนะครับนะส่วนใครชอบก็อย่าลืมไปแลกกันมาเล่นหรือไปใช้กาชาล็อกกันได้นะครับโอ้โหอืมแบบมีความสกินนี้มีความนอบน้อมถ่อมตนแบบอืมแบบว่าเขาแคร์คนดูอะไม่เหมือนกับอะไรนะอืมอะไรนะน้ำหอมสีแดงเข้มนะโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปเจอกันในเกมดีกว่านะครับผมโอเคเราเข้าเกมกันก่อนเจอในส่วนของด่าน Leo Memory นั่นเองนะครับผมโอ้โหเปิดมาตอนแรกเราเจอเพื่อนเลยว่ะแต่เราหาคนไม่เจออะเล่นตรงนี้โอ้โหเขาเรียกว่าเครื่องเครื่องพัฒฮะโอ้ยเด็กน้อยว่ะช่วงนี้เนี่ยเกม Identity V เนี่ยก็คือว่ายังเปิดให้เล่นทุกตัวละครเลยนะก็คือว่าผู้เล่นใหม่หลายๆคนนี่ยิ้มแป้นเลยโอ้โหแบบตัวละครฟรีโอ้โหแมรี่นะเอาว่ะมีคนมาแข่งมาขิงกินกับเราด้วยว่ะป้าแมรี่ป้าแมรี่ครุง โอ้โหใช้กระดาษผักเลยเหรอ โอเคเดี๋ยวเราไปปั่นเครื่องเดิมดีกว่านะเหมือนตัวเด็กน้อยเขาจะฉีกให้เราแล้วนะครับ ก็ที่บอกไปข้างต้นนะครับนะก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ของมือใหม่เลยนะครับนะก็อย่าไป อะไรมากนะกับวิธีการเล่นของเหล่ามือใหม่นะครับนะ โอ้โห อุ้ยเราโดนสาปเลยนะต้องให้เพื่อนเราไปช่วยเอานักบินกองทัพอ้าววิ่งไปอย่างกล้าหาญว่ะ coordinator โอเคเดี๋ยวเรามาปั่นเครื่องนี้กันก่อนดีกว่านะครับนะ โอ้โห โดยการตรงนะผมว่า skin นี้โอ้โหเป็นแบบว่าเป็นแบบคนเล่น skin น้ำแข็งใช่ไหมแล้วก็มาเจอในของด่าน Leo Memory ด้วยโอ้โหแบบเข้ากับธีมมากเลยอ่ะโคตรชอบเลย
A few moments later.
อุ้ยเอาว่ะแมรี่มาไล่เราอ่ะผมไม่ค่อยแบบอยากจะมาจู้กับผู้เล่นใหม่อะไรเลยนะแต่ อันนี้เราไม่มีอ่ะเราขอมันเล่นหน่อยนะอ๋อ นั่นนั่นน่ะยังไงกระจกหรือเปล่าอืมไม่กระจกเหรอเฮ้ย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 อะไรอย่าอย่ามาอย่านะอย่ามา <laughs> อย่ามากดอย่างนี้นะนักเขียนนิยาย มาแล้วจูก่อนนะครับ อืมตามว่ะตามว่ะเอาจริงเอาจังนะแมรี่คนนี้นะ นั่นนะ ฉันดักทางคนอย่างเธอหรือเปล่าผมว่าว่าใช่เลยนั่นนะ <laughs> มีดักทางด้วยนะโอ้ยยืนยืนรอยืนรอ เฮ้ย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 ทำอะไรทำอะไรเฮ้ยเขตกระจกที่แคบเลยเหรอ เฮ้ยใจเย็นแมรี่มาออกมาหน่อยเดี๋ยวติด <laughs> เขาจะเบรกกระจกน่ารักไปบ้าง <laughs> โอ้เอาแล้วเพี่แม่แม่แมรี่โอ้ได้ไม้เลยเหรอเฮ้ยได้ไม้เลยเหรอ ตีเหรอแม่โอ้ยแม่ผมคงฟาดหน้าแม่นะ <laughs> หนึ่งทีนะแม่ ผมจะบอกแม่นะว่าห้ามไดไม้แบบนั้นนะมันน่ากลัวนะแม่ ขนาดล้างเครื่องมาแล้วยังแก้ปัญหาเรื่อง เอฟ พี เอส ตกไม่ได้เลยนะหรือว่าค่า frame rate นั่นเองนะครับ อืมผมก็พยายามหาวิธีแก้อยู่เรื่อยๆนะเพื่อนๆไม่ได้แบบว่าเฮ้ยแบบนี้ก็แบบเนี้ยเออผมใส่ ใส่ใจในวิดีโอผมมากเลยนะ อืมแต่ช่วงนี้มันไม่รู้ผ่อนรื้อนะมันกระตุกเหลือเกิน โอ้ ต้องฉีดนะอ้าวแม่แมรี่ เราจูบมาแล้วนะครับหกสิบปีนะครับนะ กระโดดไปหนึ่งทีมาดิแจนนี่แม่พังไม้เลยวะแล้วแม่ไม่ขลับเงามาด้วยนะโคตรเท่ แม่จ๋าแม่มาไล่น้องจริงเหรอครับน้อกระโดดอีกทีหนึ่งนะ เอาวะแม่เดินอ้อมวะ นี่นี่มันราชินีสีเลือด ราชินีสีเลือดเราไม่อยากลากไปโรงงานเลยผมว่าเพื่อนอยู่แน่เลย นั่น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 ตึ้งแม่ครับ ตอนเด็กแม่สอนให้ผมพับไม้หรือเปล่าโอ้โหผมนี่พับจังเลยนะตอนนี้เนี่ย เฮ้ยเราได้น้ำหอมสามชีวิตไปแล้วนะ โอ้โห วันนี้เหลือทั้งหมดสามคนสองเครื่องนะถือว่าเราดึงเวลาได้นานอยู่นะเออดีดีดี มาปั่นไฟกันดีกว่า ถ้าแบบ ไอ ดี level สิบห้าขึ้นไปยี่สิบขึ้นไปเออผมไม่เคย นี่นี่ก็จะ นี่ก็จะแลกเปลี่ยนอย่างเดียวเลยนะฮะทำไมไม่ปั่นไฟอย่างเงี้ยเรา พูดอะไรอ่ะเฮ้ยทำไมไม่ไปปั่นไฟล่ะลูกไม่โดนเหรอฮะ แล้วพี่กองทัพตอนนี้ล้มไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อืมเราก็ปั่นไฟไปแล้วก็ดู skin เวล่าแน่สวยๆด้วยนะ นั่นน่ะฉันต้องไปแล้วรู้หรือเปล่านักเขียนนิยายอืมเราปั่นไปแล้วนะสองร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้นี่ก็จะอะไรอ่ะ อะไรอ่ะทำไมอ่ะอยากปั่นไฟหรอ <laughs> ระเบิด เฮ้ยอยากปั่นไฟหรอไม่ได้นายนายต้องไปช่วยเพื่อนนะ ไหนเตรียมเครื่องถอดรหัส ไม่มีโอ้โหซื้อมาก็ไม่ได้เซ็ตไปเลย <laughs> ไม่เป็นไร เราเราทำยังไงอะสื่อสารให้เขาไปช่วยเพื่อนนะ เฮ้ยเฮ้ยเขารู้นะเขารู้นะ เขารู้อ๋อโดดไม้อย่างเท่ มาว่า เอาเอาคำไหนดีอะ อันนี้อันนี้ไปค้านะ อันนี้ไปค้าแล้วกันนะอ่าอ่าไปช่วยเพื่อนเร็ว อ้าวโอ้โหจะแคมป์หูเฉยเลยอ่ะดูดูดูแข็งมากไปเปล่า <laughs> เดี๋ยวมันต้องช่วยแล้วไม่ใช่แคมป์หูสิครับ เฮ้ยหรือว่าผมไม่ไม่ไม่บอกเขาว่าเตรียมเครื่องเขาไม่กล้าช่วยหรือเปล่า อ่ะผมว่าจุดไปเลยแล้วกัน <laughs> เขาคงนั่งแอบอยู่เอ้า เอ้า ตาย <laughs> ผมขอโทษ ผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจ ผมก็นึกว่าคุณนั่งแอบอยู่ อะไรนะ โอเคเราออกดีกว่านะเกมนี้ผมว่าไม่ช่วยกากาแดงก็ตายเหมือนเดิมครับผมนะโอ้ เหนื่อยจัด จังหวะนี้ครับผมวิ่งมาตรงนี้ฮะโอ้โห ผมมาอ่านทีทีก็คือตอนฮัตเตอร์ไล่ผมแล้วใช่ไหมเพื่อนๆ <laughs> ก็กันไปตอนจู๊เหมือนเดิมนะ มีหนวดอันหนึ่งนะ โอเคผมบอกเลยนะว่าว่าปลาหมึกคนนี้เนี่ยบอกเลยนะว่าไม่ใช่ไอดีเด็กแน่นอนนะอันนี้คือคาเมิร์ฟนะครับชัวร์เลยดูจากวิธีการเล่นเขานะโอ้วางหนวดแบบขั้นเทพ วางหนวดแบบขั้นเทพ นั่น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 มีการหลอกไฟด้วยนะร้ายแก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดักหน้าเกินนะดักหน้าเกินนะ นี่ไงเราโลภไง เราเอาทั้ง เราทั้งจะแบบไม่ตีเช็ดเลื่อนทั้ง ทั้งแบบหนวดมันไม่ได้นะ เราโลภไปไง โอ้ เอาว่ะ เราเจอแบบ hunter ที่แบบฝีมือมาท้าด้วยกันได้เลยนะ เอาว่ะ ยังจูกันอยู่ตรงนี้วนเรือกันมาด้านซ้ายตรงนี้วิ่งไปด้านซ้ายหรือด้านขวาตรงนี้กระโดด โอ้ยรู้มากเกินรู้มากเกินนะไม่ตีกลางอากาศนะ เอาวะเอาวะเอาวะง้างตีไม่โดนนะจ๊ะไม่โดนนะจ๊ะฮัตเทอร์คุงฮัตเทอร์คุงนอ โดนหนึ่งที item เราหมดแล้วด้วยนะครับ ตามมาหรือว่าอุ้ยอุ้ยใจร้ายไปเปล่าด่างแบบนี้ใจร้ายไปหรือเปล่า อ้าวโอ้โหดูด่างแบบน่ากลัวมากด่างแบบน่ากลัวมาก ผมว่าคนนี้น่าจะแบบกระหมักกระเมิบมานะแล้วก็แบบจะมาลองเล่น Hunter นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะน่าๆตีกำแพงไปหนึ่งทีนะขูดหวย กระโดดมาตรงนี้วิ่งกันมาด้านซ้ายกันเลยครับผมนั่นนั่นนี่นั่นจะวางหนวดใส่เราไปเลย ทางแคบมากเลยนะหลบไปได้นะ อืมจูมาแล้วร้อยยี่สิบเวียนจังหวะนี้กระโดดมาก่อนหนึ่งทีนะครับผม ดีนะเกมนี้เขาไม่เจอเพื่อนเรานะเพื่อนเราคือแบบเป็นผู้เล่นใหม่หมดเลยอะ ดูยังไงอ่ะก็คือผมจุกตั้งนานแล้วยังตามเครื่องอยู่เลยอะ <chuckles> สงสัยจะหาเครื่องไม่เจอกันแน่เลยเพื่อนๆ โอเคเราจบเครื่องนี้เลยนะครับ ผมว่ายังไงก็ไปไม่ทันแล้วอะแต่ยังไงเรา ไปอยู่ใกล้ๆหน่อยแล้วกันนะ อย่างน้อยแบบให้เรารู้ว่าเอ้ยเราอยากช่วยเธอจริงนะเราไปไม่ทันนะ <chuckles> ฮัทเธอนะช่วยยากแล้วเจอแบบความเมิร์ฟอย่างเงี้ยอื้อหือ แล้วนี่ดูคนเล่นเป็นไม่เป็นเขาด่ากันอย่างนี้หรอโอ้โหดูดิดูดิเฮ้ยหนึ่งทีหนึ่งทีนะ เอาว่ะบอกเพื่อนนะ บอกเพื่อนนะผู้ร้ายอยู่ใกล้เรานะ อ้าวครับผมยังไงให้จังหวะนี้วิ่งกันมาด้านซ้ายตรงขวาตรงนี้ฮัทเธอวิ่งจากกันมาตรงนี้ครับผมยังไงก็ปาดหน้ามาหนึ่งทีก่อนแล้วมีการจุดเครื่องมาจากเพื่อนเลยนะครับผม วิ่งการมาด้านขวาตรงนี้ฮัทเธอมีการดักหน้านะครับ งั้นแน่เราต้องลงหลุมนะเราจะไม่มีคำว่าออกหลุมกันด้วยผมก็เลยบอกว่าไปนะ ไปก็ไปให้ไกลๆเอาเข้ามาเป็นเพลงแล้วทีเนี้ย <chuckles> ผ้าไม้ก่อนนะไม่ห่วงนะไม่ห่วงนะไม้อะ อันนั้นนั่นนี่ชาร์จตีเราโดนนะ ไม่ชาร์จตีไงยังไงเรายังไงเราวิ่งสะบัดขาโยกขวามาตรงนี้ก่อนจังหวะนี้ครับผมยังไงมีการวางหนวดกันมากระโดดจริงนะแต่มีครับปีนก็กระโดดมาอีกครั้งหนึ่งครับผม <chuckles> ความผิวนี่มันคืออะไรกัน โอ้โน เมื่อกี้ผมอยากโดนหนวดนะ เพื่อจะได้แบบว่าสปรินต์นี่นี่ยังนะยังก่อนนะ อย่าออกไปเลยออกไปเลยเพื่อนเราลงหลุมนะ ไปเลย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 ฮัลโหล ยังไงยังไงฮัลโหลฮัตเตอร์ฮัตเตอร์คุงอุ้ยผมวิ่งผิดลายละผมวิ่งผิดลายละโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วหงาติอืมเรียบร้อยครับผม โอเควันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันจ้า